อยู่โค้งยังกินต้มมาม่า
เออ
เมื่อวานในซอยพระเพีย
โอ้ ว่านซอยปลาเพีย
เดี๋ยว2 โล 3
2 โล 3
ครับ มื้อนี้กินต้มมาม่า
โอ้
กำลังได้ปลา2 ตัว
สวัสดีครับ FC ผู้ที่ให้เกียรติติดตามบ่าวนาตาลสายเลาะแฟมิลี่ทุกท่านครับผม EP นี้เป็น EP ที่57ครับ วันนี้เขายังอยู่ ล่วงหน้าตาลคือเก่าครับเป็น EP ที่57แล้วครับผม เดินทางมาไกลแล้ว ปลายฤดูกาลครับพี่น้องครับ หมอแล้วก่อนจะหมดฤดูกาล ตอนนี้เสี้ยนแต้มกันมาแล้วบาวี่เสี้ยนกบ บาวยง ครบทีมครับวันนี้ขาดเสี้ยนค่ำครับพี่น้องครับ มาลุ้นปลากันครับ เสียนแต้มมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้ว เสียนแต้มเสียนแต้ม เออ หามองเบรกหามองเบรก มันบ่ทันได้เบรกกันย่างน้ำลงไป <laughs> โอ้ยครับ
ปลาย่างสั่งอึดสั่ง
ทำไมมันอึดมันอยากแท้ เสียนแต้มว่า
สิเป็นวันตอมถุงได้ปลาตัวเดียว
แมงวันตอมถุงแล้วบัวได้ใส่ปลาจากเถื่อฮะ เสียนแต้มครับ น้ำใสเหลือเกิน <laughs> โอ้ เต้นเฮากะห่างอีกละ <laughs> แคมห่างแคมห่าง <laughs> บ่งบอกว่าใกล้สิเบิดฤดูกาลครับพี่น้องครับ ใกล้จะเบิดฤดูกาล
เดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่ง <laughs>
นี่หัง
บ่มีช้างอีก <laughs> ปลาบ่ขึ้นเนาะ เจ้ยอยู่แคมไผแคมมันครับพี่น้องครับ
ไปจับด่างไม้ไป
<laughs> บ่ใจสิไปไส
ไปทำธุระส่วนตัว
โอ้ย โอ้ย เบิ่งว่าสวงเขากัน
ผมมาม่าครับ
อ๋อดังไฟต้มมา
เขาอีแนวกิน
นี่ มัน
ปลาบ่ถึงกินต้มมาม่าครับ
<laughs> นี่บ่าวสองเขา
ต้มมาม่าครับแก้วหรอนะ
ต้ม ต้ม
อยู่โค้งยังกินต้มมาม่า
เออ
เมื่อวานในซอยมะเพีย
เออ เมื่อวานซอยปลาเพีย
เดี๋ยว2 โล 3
2 โล 3
ครับ มื้อนี้กินต้มมาม่า
เออ <laughs>
กำลังได้ปลาสองตัว
ดีครับนี่หม้อ
นี่
ใส่น้ำมาเรียบร้อย
วิธีมันบาท
วิธีบานๆต้มมาม่าครับนี่ ขาเวลาไปก่อนว่าปลาสิขึ้นเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ต้องกินข้าวก่อน
เออ
เอาเหลียวเอาแรงก่อน
เชฟ โมเมนหมอห่างเด้นี่หมอใส่ได้
หมอดีนะครับ
<laughs> โอเคครับโอเคเบาสองโอเคครับขอให้มันเด้อ
ครับ ครับ ครับ
รอบถัดไป
เดี๋ยวกินข้าวแล้วแล้วผมสิไปเอา
<laughs> โอเค แล้วเซ็นไว้เดี๋ยวเราเลย
เราเมาแล้วมันจะเห็นเหล้าขวดครึ่งขวดหน่อยพุ่นเนาะ
<laughs> เออ จบเวลาพักโยกครับ เราก็มาสำรวจทีมงานเฮา ปลาเตรียมนี่ก็นอนเมียบเซย
ตอกเสาเข็มล่ะ
ว่านาย กบก็เซยตุยเล่นโทรศัพท์เซย
ตอกเสาเข็มน่ะปักเข็มปักหมุด
ใส่แว่นตาหนีเบิ่งอยู่หนีเบิ่งโทรศัพท์อยู่ ไอ้เด้อไปกินต้มมาม่าเด้อ เขาเอื้อนละเขาเอื้อนละฟังนะ
ยัง
นอนเล่นหำ
ผู้วานเฮใส่
เอื้อนใส่กัน <coughs> คุยกันได้ยินเสยครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันครับพี่น้องครับนี่ ระวังโลกหน้าตาลกับฟังเล่า ไปใกล้ๆกัน
ไปนอนตัวปลานอน
เอื้อนใส่กันสบาย
โอ๊กมันทำมันนอน ปลานอน ปลานอนแล้วนอนอย่างโอ๊กมัน
เอา
เริ่ม
วะ ลองเอาเมื่อมึงแง่ซาบดังถึงหัวขาก็ผมเป่าปาก
เฮ็ก
ทำวันนะ จะระดังอะไรของกลางห้างดังนึง ของรถดังนึงของเรื่องดังนึง
งั้นมาแห้งจะบอกตาจะทำตา เป็นนักโทษหน่อยบางอัน
ทำหน่อยมันออกครับทำไง
ว่าย้อนมากันวัดตอน อยู่น้ำเงี้ยห่าง
แง่หางอยู่บ่
ถึงว่าทุกคนได้เลย
ถูกต้องแล้วไปย้อนหน่อย คือเตละโต
บรรยากาศดีครับ
หน่อยเบิ่งดูมันแง่หางอยู่จัก มันแง่หางอยู่จักว่ามึงหมดเบิ่ง
เกินใส่กันครับ วิถีสองฝั่งโขงเฮา วิถีสองฝั่งโขง ชาวประมงครับ หาปลา โยงอาศีนั่งนักต่างเมื่อว่าสันรอบนี้
ยังรุดอยู่
<laughs> สมยงว่าลันปดลันปุด
ปกด่างวะ
จัก
วันเพาะนะ
มีรุ่นอยู่สวาเนี่ย รุ่นกันครับพี่น้อง มีรุ่นละสมยงวะ มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว อันนั้นไปเบิ่งเห็นกับตา <laughs>
โอ้ยยังไง
เห็นน้อยเห็นน้อย ใส่
แหบ่ ปกด่างวะ หนักดึงจมือ
โอ้ย วิ่งยัง
พอมันถือพุงปลาสลาม
<laughs>
พอมันดังปลด
แหขาด ปัดหลด เอาเสียใจ แกมาตรงดู เสียใจเสียใจ บ่มีคือกันอีก โย่
นี่คือโดนที่ปลาดุกที่ปลา
งมานอีกแล้วเนาะ ไปเบิ่งแต่วิวสวยครับพี่น้องกับน้ำใส กับท้องฟ้าสวยงามพี่น้องเอ้ย บ่เห็นตัวปลา <laughs> ปลาไม่ขึ้นชักมึนหัว บาวี่ก็ยังสู่ต่ออยู่เว้ย ท่านี่ก็สิได้เมียก่อนล่ะ บาวีบาวี เสียงกบเฮา หนึ่งสองในตัวเดียวอีกแล้วครับบัดนี้ ไปหาตึกแค่น้องแล้วเรา ตึกแค่บุงเอ้า โอ้ เสียงกบครับ มีอะไรไหมโอ้ยบ่มีอีกแล้ว <coughs> ธนากระถอดหัวคือกัน ฟังนั่น บ่มานครับมื้อนี้ครับ ถ่ายคลิปก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม ที่ให้การ รับชมและก็ติดตาม เอาไว้เจอกัน EP ต่อไปครับ สำหรับ EP นี้ ลาไปก่อนครับ เอามันมาเด้อ สวัสดีครับ